เละ เละน้องภพบอกเละเลยเละ อ่านั่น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 ไปกวนมันอย่าไปกวนมัน <laughs> ตู้ไหนไอติมจิ๋ว ตู้นี้ไอติมจิ๋วอันละห้าบาทอืม โอ้โหสวัสดีครับตอนนี้แม่นุชมาอยู่ที่ <laughs> สวัสดีครับ มาอยู่ที่ร้านขนมแบ่งปันนะคะที่อำเภอกงไกรลาสจังหวัดสุโขทัยนะคะ โอ้ยขนมเพียบเลย ว้าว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 เดี๋ยวเราจะมาดูดิว่าเดี๋ยวจะซื้อขนมอะไรกันบ้าง ถือเองเลยเหรอลูกอ้าวไปเดินช้อปปิ้งอ้าวเดี๋ยวเข้าไปข้างในลูก ไปข้างในร้านนี่ขนมอยู่ข้างใน ไหนไหนน้องภพน้องภพดูอะไรไหนรถไหนโอ้โห นี่เด็กๆนี่มามุมของเล่นก่อนเลย โอ้โห เด็กๆหามุมของเล่นนะเห็นรถก่อนเลยรถบรรทุกเนี่ยนะ โอ้ บรรทุกดำเหรอ อุ้ยนี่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 ไข่จิ๋วไข่จิ๋วห้าบาท ไข่จิ๋วห้าบาทนี่น้องๆไข่ไดโนเสาร์ด้วยเอาโอ้จะเอาอีก โอ้ยรถอะไรเนี่ยรถบิ๊กฟุต นี่มารอตอมอะไรกันตรงของเล่นนะดูสิ <laughs> ดูสินะดูสินะ ไปดูของก่อนไปดูขนมเออที่เราจะกินก่อนลูกไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมาทีหลัง <laughs> เอ้ยไปดูปลาไปดูปลาไปดูปลาเอาตะกร้ามาใส่ขนมหน่อยป้า โอ้ปลาทาโร่ไม่ใช่ฟิชโช โอ้โหนี่นี่ปลาเส้นอันใหญ่ น้องภพน้องภพเห็นของเล่นนี่เห็นปลาเส้นอันใหญ่ไหม สูงเท่าตัวน้องภพเลยเอาไปไหนแล้ว เฮ้ย จะเอาอะไรลูก ในนู้นก็มีไปดูไปดูไปดู ในนู้นก็มี โอ้โหอันนี้อะไรบ้างเนี่ยอุ้ยไม่เอาลูกของเล่นนะไม่เอามาซื้อขนมนะของเล่นยังไม่เอาไปไปไปดูไปดูขนมตรงนู้นไปนี่ น้องๆขนมเพียบเลยนะ ทองม้วนสด นู่น นู่นน้องๆมีทองม้วนสดอยู่ข้างหน้านู่นนี่อันนี้อร่อยไหมเนี่ยดูหน้าตาน่ากินนะเนี่ย นี่อันนี้น่ากิน เอาไปกินหน่อยไหนไหนป้าป๊าซื้ออะไรมาอันนี้คืออะไร คุกกี้สุโขทัยเอา อะไรลูก <laughs> นี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมีกรอบเนี่ยอันนี้มีกรอบ เกลียวเกลียว อันนี้ข้าวแตนโอ้นี่ขนมอะไรเนี่ยพายหนอนนี่อันนี้แครกเกอร์ทุเรียน พายเม็ดมะม่วง อันนี้ขนมแบบว่าชุบช็อกโกแลตนะเด็กๆชอบเนี่ยเนี่ย โอ้ อัลมอนด์ทูเลคืออะไร เมอแรงนี่เมอแรงนี่อร่อยนะ
ติมจิ๋ว
อ๋อไหนไหนให้เพื่อนดูหน่อยเออเด็กๆซื้อไอติมกันแล้วไหนมาจากตู้ไหนไอติมจิ๋ว
เอามาจากตู้
ตู้นี้ไหน ไหนไอติมจิ๋วอันละห้าบาทอืมให้น้องภพมั่งสิอันนึง ให้น้องภพหนึ่งอัน ไอติมจิ๋วหนึ่งอัน ไหนอะติมติมอันนี้ไงคิดตังค์แล้วเนาะอันนี้คิดตังค์แล้วใช่ไหม
คิดตังแล้ว
โอเคน้องภพกินได้เลยติมติม เออเอาไปเล่นก่อน ทองม้วนสั่งยังสามกล่องร้อย เอาไปสามกล่องเลยค่ะ คละไปเลยอันนี้อะไร หม้อแกงเผือกโอเค ไหนโอ้แกะแล้วเอาแกะให้น้องหน่อย แกะให้น้องหน่อยเพราะว่ามือแม่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวให้พี่แกะให้นะน้องภพนี่เห็นไหมพี่กำลังแกะไอติมให้อยู่เห็นไหม น้องภพรอแป๊บหนึ่งได้แล้วได้แล้วน้องภพได้แล้ว <laughs> รอรอเออแค่นั้นก็ได้ลูกเออเอาเลยลูกอ้ำเลย อ้ำ เสียวคว่ำอะ คว่ำบบ ไหนกินไอติมให้เพื่อนๆดูหน่อยเออ ประโยคกินรสอะไรคะ นมชมพูของมิวมิวกินรสอะไร
วานิลา
วานิลาแล้วน้องธัญญาล่ะคะ
วานิลาเหมือนกัน
วานิลาเหมือนกันโอ้โหอันละห้าบาทไอจิ๋วจิ๋วพี่ม่อนนะลูกพี่ม่อนกินรสอะไรคะ วานิลาหรือช็อกโกแลต วานิลา เออน่ารักดี พอดีคำไปแล้วไปนั่งกินกันก่อนโอ้ไปหาตู้ใหม่อีกแล้ว <laughs> ไปดูตู้ใหม่กันนะลูกโอ้อันนี้ตู้นี้
แบบหนึ่งด้วยนะ
อันนี้มีอีกตู้เหรอไหนไหนมีติมจิ๋วด้วย
แบบหนึ่งเป็นแบบไม้
อีกแบบหนึ่งโอ้แบบไม้แบบแท่ง แบบแท่งจิ๋วจิ๋วเด็กๆชอบเลยกินติมเนี่ย ไหนๆก็ต้องกินติม ไหนน้องภพอร่อยไหม โอ้อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> เละตะเปะเปะเลยเดี๋ยวเอาทิชชู่หน่อยอือหือ โอ้โหเละตะเปะเลย วาย เละ เละน้องภพบอกเละเลยเละ กินติมเละเลยเดี๋ยวเช็ดตรงย้อยๆคาง <laughs> ของมอนของโยก็เริ่มหยดแล้วลูก กินซะรีบกินซะวายเสื้อหล่อ เสื้อหล่อเละไปแล้ว โอ้อร่อยอร่อยอร่อยกันใหญ่อร่อยกันใหญ่ อร่อยกันใหญ่อร่อยกันใหญ่ โอ้ นี่นะคะ ทางเดินไปห้องน้ำที่ร้านขนมแบ่งปันนะคะน้องๆ โอ้ย มีลิงเฝ้าประตูด้วยหนึ่งตัว มีที่นั่งด้วยนะเนี่ย ที่นั่งชิลๆ น้ำพุ มี มี อันนี้เรียกอะไรลำคลองเนาะข้างๆค่ะ บรรยากาศดีนะเนี่ยนะ มานั่งกินขนมตรงนี้ก็บรรยากาศดี มีทางเดินเข้าไปเหมือนเข้าป่าเลยอะ มีหินอยู่ข้างๆด้วย สวัสดี คิงคองสองตัว ไปแล้ว น้องภพจะเดินเข้าป่า อุ้ยเจอเจอคิงคอง เจอคิงคอง อุ้ย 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 กลัวเหรอ อู้ เจออะไรลูก คิงคอง นี่ไง เอ๊ะ คิงคองสองตัว ดูซิ ไปดูซิมันจะกัดไหม ดูซิมันกัดไหม ดูซิ มันกัดไหม อ่า <laughs> กัดไหม กัดไหม ไหน กลัวเหรอ อือหือ ดูสิน้องๆ แมวที่ร้านแบ่งปันนะคะ ร้านขนมแบ่งปัน ดูมันนอน อื้อหือ สบายสุดๆอ่ะ อย่าไปกวนมันนะ น้องโพอย่าไปกวนมันนะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ อุ้ย อุ้ย <laughs> โอ้โห ดูมันนอน ม่อนเห็นไหม โอ้หลับสบายเลย ดูดูดูที่นอนมัน บ๊ายบาย บ๊ายบายแมวนะ อ้าว อย่าไปกวนมัน <laughs> ชิลมาก ดูสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายแมวแล้ว บ๊ายบาย อยากจะเล่นกับแมว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เออ บ๊ายบายแล้วมันหลับอยู่ ปล่อยมัน ปล่อยมัน อาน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 าอาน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 าไปกวนมัน อย่าไปกวนมัน <laughs> ปากเปื้อนช็อกโกแลตแหละอร่อย อือหือ อย่าไปกวนมันนะลูก ไป ไปไปบ๊ายบายแมว บ๊ายบายแมวไป